อ่าต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องเอกชัย channel เนาะ อ่าพี่น้องมื้อนี้ก็มีเรื่อง อ่ามีภารกิจสิมาพี่น้องเบิ่งเนาะว่าแล้วไร่แล้วนาแล้วก็ มีเวียกมีการหยังเนาะไทบ้านเราเนาะ อืม เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งการ อ่าถอนมันเนาะหรือว่า หาเวียกหลังจากแล้วไร่แล้วนาว่าเขาสิเฮ็ดหยังกันแหน่พี่น้องเรา อันนี้ก็คือเรียบร้อยเบิดแล้วพี่น้องไร่นาสาโทแถวนี้แล้วเบิดแล้วเนาะ อ่าทีนี้ก็มา เข้าไร่ล่ะพี่น้องเข้าไร่มันล่ะ อ่าหลังจากแล้วเข้าแล้วน้ำแล้วก็ ตัดลำมันพี่น้อง มื้อนี้เริ่มตัดลำมันแล้วอืม ก่อนเราสิได้ขุด ได้ก่นเนาะ ก็ขุดลำมันตัดลำมันไว้เอา เอาลำมันไว้เฮ็ดพันธุ์ในปีต่อไปพี่น้อง มื้อนี้ก็ลงมือแรกอืมตัดลำมัน ก็เป็นแรงงานภายในครอบครัวนี่แหละพี่น้องช่วยกันอ่า
วาดไปใส่ มาวาดไปใส่
ลูก อ่าผัวเมียลูก
เอิ้นหากากากินหนู
อ่าพ่อแม่ลูกนี่ล่ะเฮ็ดนำกันเนาะแต่ละครอบครัวก็
ไป ไปแก้น่ะไปแก้ งาให้ แก้เฟื่องให้อีโนหน่อยเขาจังว่า
ก็ ครอบครัวใหญ่ก็มีหลายคนครอบครัวน้อยก็ประมาณนี้ล่ะสองสามคนเฮ็ดไปเรื่อยๆพี่น้อง เพราะว่างานนี่เป็นงานเอ่อหลังจากแล้วไร่แล้วนาก็เฮ็ดไร่มันเนาะเป็นอาชีพ เสริมบอกง่ายว่าหาเงินปีพี่น้องเป็นเงินปีเนาะ เงินรายปีเฮาคือว่าเฮ็ดไร่มันพี่น้อง สมัยก่อนนี่เฮ็ดไร่ไร่ปอพี่น้องเฮ็ดไร่ปอ ไร่ปอนี่มันหลายขั้นตอนแรง บ่จักใส่แล้วก็ ดกหญ้าดกหญ้าแล้วก็เอาหุ่นปอ เอาหญ้าเอาหุ่นแล้วก็ ตัด ถึงเวลาตัดก็ตัด หลังจากตัดแล้วก็ลงมัดแล้วก็เอาแช่น้ำแล้วก็จั่งสิได้มาลอกพี่น้องโอ้ยหลายขั้นตอนแรงเนาะเฮ็ดไร่ปอสมัยก่อนนี่ แต่ก็ราคาแต่ก่อนเนาะไร่ปอเฮาก็ ราคาบ่แพงเด้พี่น้องประมาณโลหนึ่งประมาณสิบสลึงเนาะหรือว่าสองบาทห้าสิบเนาะก็ถือว่าได้หลายเลยเนาะแต่สมัยแต่กี้ แต่ข้าวเป็นเด็กเด็กน้อยเนาะแต่ข้าว อาจจะของช่องนี่เป็นเด็กน้อยกับพ่อแม่พ่อใหญ่แม่ใหญ่พาเฮ็ดไร่ปอเนาะสมัยก่อน แต่ก่อนแถวอีสานบ้านเฮานี่จะนิยมเฮ็ดไร่ปอพี่น้อง เพราะว่า มันสำปะหลังนี่บ่ทันยังมีดอก สมัยก่อนมันนี่สิอยู่แถวแถวภาคตะวันออกเนาะ แถวระยอง แถวชลบุรีพู้นล่ะ อ่า ไร่มันเนาะ แต่ว่าซุมื้อนี้ควบคุมไปเบิดพี่น้องในแถบอีสานบ้านเราเนาะ อ่า นับตั้งแต่ต้นยางพาราพี่น้อง ต้นยางแต่ก่อนก็เห็นอยู่ทางใต้อยู่เนาะ แต่ซุมื้อนี้แถวอีสานบ้านเรามีเบิด ต้นยางพารา แต่ก่อนนั้น อ่า ผู้เพิ่นมาเฮ็ดใหม่เนาะ เฮ็ดเอายางมาปลูกแรกแรกก็จะมีคนว่า โอ้ บาดนี้เนาะ มันสิเกิดบ่แถวบ้านเราอากาศบ่คือกัน อ่า จริงๆแล้วคนเรามันบ่เคยกัน ก็บ่รู้ว่ามันสิเกิดบ่เกิด อ่า แต่ว่าซุมื้อนี้มีทั่วไปเลยพี่น้อง ไร่ยางบ้านเรา แถวอีสานบ้านเราแม้แต่แถบ อ่า ริมโขงพู้นเนาะ แถวริมโขงแถวนี้ ยางก็ซุมื้อนี้เขาเจ้าได้ผลแล้วพี่น้อง หลังจากปลูกมาประมาณสิบกว่าปีนี่ก็ ซุมื้อนี้ก็ได้ผลผลิตแล้วเนาะ ปัจจุบันนี้ราคายางก็เริ่มกระเถิบขึ้นมาแหน่จักหน่อย พอให้พี่น้องเราได้ลืมตาอ้าปากเนาะ อ่า ยาง แต่ว่านี่ก็คือไร่มันพี่น้อง ซุมื้อนี้จากไร่ปอก็มาเป็นไร่มัน หลังจากตัดแล้วลำแล้วก็รวบรวมไว้พี่น้อง ลำนี่คือเอาไว้เฮ็ดพันธุ์ปีหน้าเนาะ เอาไว้ปลูกปีหน้า เก็บไว้เป็นพันธุ์ต่อไป อำสำหรับพันธุ์มันที่นิยมปลูกกันเราแถวอีสานบ้านเราก็เป็น พันธุ์ระยองแปดสี่เพิ่นว่าเนาะ พันธุ์ระยองแปดสี่เพิ่นว่ามันให้แป้งดีหรือว่าเป็นหัวใหญ่หัวดีเนาะ มันถือกับดินอีสานบ้านเรา อืม หลังจากตัดลำแล้วก็ รวบรวมไว้ เอาไปเฮ็ดพันธุ์ในปีต่อไปพี่น้อง เก็บง่ายพี่น้อง เอาเอาสุมๆไว้นำร่มไม้ มันจะบ่ตายเนาะ เพราะว่า มันนี่ทน ถือว่าทนแล้งแห้งเนาะ เก็บไว้สุมไว้จั่งซี้ล่ะ พู้นล่ะ เดือนห้าเดือนหกพู้นก็เอามาตัดแล้วก็ลงเสียบปลูกต่ออีกได้ บ่มีตายพี่น้อง มันนี่ทนหลาย เราก็สุมไว้นำ บัดนี้เราก็เก็บไว้ตามร่มไม้เนาะ มันก็จะเป็น ออกใบแตกใบออกใหม่ก็มีครับ เพราะว่ามันบ่ยอมตายง่ายๆ เพราะว่ามันลำมันมีน้ำในตัวเอง หลังจากตัดลำเลี้ยวเรียบร้อยแล้วก็เอารถมาขุดล่ะพี่น้อง รถไถขุดมาขุดเนาะ มาขุดตามคลองก็ประมาณนี้แหละ เอาไถขุดขึ้น ก่อนสิใช้แรงคนเราเก็บ ประมาณนี้ล่ะ อ่า ปีนี้ราคามันหัว หรือว่ามันดิบนี่ก็สิมื้อนี้เนาะ อ่า ราคาอยู่ประมาณสองบาทยี่สิบพี่น้อง สองบาทยี่สิบตังค์ก็ถือว่า ก็พอลุ้นอยู่ดอกเนาะ ราคาตันละสอง อ่า สองพันกว่านี่เนาะ เพราะมัน หัวน้อยๆก็เป็นเลยเป็นโลพี่น้อง ก็ถือว่า ก็พอได้ ค่า ไอ้ ชูรสน้ำปลาน่ะพี่น้องเบิ่งหัวมันก็จะประมาณนี้เนาะ เราลองเอารถขน หลังจากเอารถไถขนขึ้นแล้วก็บาดคนเราก็มาเก็บมาตัดพี่น้อง ตัดไว้เป็นกองเป็นกองไว้เนาะ หลังเป็นกองไว้ก็จะประมาณนี้พี่น้อง คือกองหัวมันเนาะ อืม ก็ใช้แรงงาน เอ่อ ในครัวเรือนนี่ล่ะพี่น้อง คันอยากแล้วไวก็มื้อนี้จ้าง บุคลากรทางนอกมาซอยเนาะ พี่น้องนำใกล้ๆนี่ล่ะจ้างกันเนาะ วันละสามร้อยปลายๆนี่ล่ะ จ้างซอยกันเนาะ นี่คือหัวมันที่เรา ตัดแล้วมากองกองไว้ กองไว้แล้วก็ ขนขึ้นรถละบัด ไปขายให้แจ๊กพี่น้อง อันไร่นี่เฮ็ด เฮ็ดเป็นมันดิบ ขายมันสดว่าง่ายซะ นี่ล่ะประมาณนี้พี่น้อง หัวนี่ก็ตกไปหัวละโล หัวใหญ่ๆนี่โลปลายๆพู้นล่ะ บ่หลายพี่น้อง ตันหนึ่งก็ เอาบรรทุกใส่รถไอ้ ปิกอัพรถใส่กระบะ สูงนี่ก็ประมาณสามตันเศษๆเนาะ เต็มรถ เที่ยวละสามตันพี่น้อง มื้อนี้ก็มีบุคลากรมาซอยกันหลายเติบเนาะ จ้างรายวันเนาะ ผู้เพิ่นรับจ้างเพิ่นบ่มีเวียกเพิ่นก็มา มาซอยขึ้นมัน เก็บมันเนาะ ก็เป็น เวียกงานหลังจากแล้วไร่แล้วนาแล้วก็เอามันล่ะบัดนี้ อืม ตัดแล้วก็จะกองไว้ แล้วก็ เอารถมาใส่เอาไปขายพี่น้อง อืม อันนี้บุคลากรเราก็ รวบรวม อืม เก็บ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  อืม ผู้ชายเป็นคนแบกขึ้นรถ แม่หญิงก็เก็บใส่เข่งเนาะ เก็บใส่เข่งให้พวกฝ่ายชายขน อั่น ใส่รถ อืม คันเต็มกระบะนี่เต็มคอกนี่ก็จะประมาณสามตันครึ่งเนาะ ตามแต่สอบถามว่าเจ้าของรถว่าใส่ได้สามตันครึ่งเนาะ อืม อ่า มื้อหนึ่งก็จะได้ดก ตกประมาณสี่ห้าเที่ยวอยู่พี่น้อง เพราะว่าไปมันบ่ ลานมันก็บ่ไกลบ่ปานใดเนาะ อ่า เต็มรถแล้วก็ไปส่ง ก็กลับมาเอาขึ้นอีก อืม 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 ขณะนี้ก็ ซอยกันคนละไม้ละมือเนาะ ฝ่ายหญิงก็เก็บใส่เข่ง ฝ่ายชายก็ขนขึ้นรถ อืม ก็เป็นวิถีชีวิต อ่า บ้านบ้านชาวไร่ ไอ้ชาวไร่มันพี่น้อง ชาวไร่มันอีสานบ้านเราก็จะประมาณนี้แหละเนาะ ขณะนี้ก็ เครื่องรถล่ะพี่น้องใกล้จะเต็มแล้วเนาะ มื้อนี้มีบุคลากร เกือบสิบอยู่ ค่าแรงเราก็ตกประมาณวันละสามร้อยห้าสิบพี่น้อง ค่าแรงขนมัน สำหรับผู้ใช้แรง ผู้หญิง เอ่อ เบิดทุกคนนั่นล่ะเนาะ รายคนเนี่ย รายบุคคลเนี่ย คนละสามร้อยห้าสิบเนาะ
ใส่เต็มนี่จักตันนี่
สำหรับมื้อนี้ก็นั่นก็ตกประมาณ
ได้ว่าสามตัน
อ่า ตันละ อ่า สองพันสองร้อย ห้าสิบบาทเนาะ สองพันสอง มื้อหนึ่งก็สิได้ตกประมาณ สี่ห้า เที่ยวอยู่พี่น้อง ขณะนี้ก็จะเริ่มจะเต็มแล้วพี่น้องให้เตรียมเต็มรถแล้ว อืมใกล้แล้วอืมจากน้อยก็จะได้เคลื่อนตัวออกจากไร่แล้วก็ ขนขึ้น ต่อเที่ยวต่อไปเนาะ ก็จะประมาณอยู่ มื้อสองมื้อพุ่นล่ะสิแล้วพี่น้องไร่นี่เพราะว่าก็คือว่าประมาณสองไร่เกือบสามไร่เนาะ อืม ปีนี้รู้สึกว่ามันเริ่มแรกก็จะ อ่าราคาก็พอฟังเนาะพอได้พี่น้องเราได้ อ่าอุ่นใจอยู่เนาะ สำหรับผู้คนบ่ฟ้าวก็เฮ็ดมันแห้งเนาะมันแห้งนี่ก็ ได้ยินว่าตกหกบาทกว่าอยู่เนาะมันแห้ง หกบาทกว่าๆกิโลหนึ่งเนาะแต่ว่าก็ต้องใช้เวลาใน สามสี่ มื้อเนาะกว่าสิกว่าสิตากแห้งเนาะกว่าสิมาฝานมาสับอยู่หั่น อ่าแต่ว่าอัน ต้องหาทุนก่อนพี่น้องเอาเอามันสดไปขายก่อนพอได้ทุน อ่าเริ่มต้นเนาะอืมอืม ให้หน้าพุ่นละแปลงหน้าพุ่นละจังสิเฮ็ดเป็นมันแห้ง สำหรับแปลงนี้ก็เอามันสดไปขายก่อน หาทุนไปใช้จ่ายก่อนเนาะเพราะว่า อ่า ทุกๆสิ่งทุกๆอย่างก็ต้องใช้ทุนพี่น้อง อ่าที่มาเก็บซอยคือหมู่นี้ก็ จะได้เสียค่าเบิดเนาะ ค่ารถแน่ค่าคนแน่อืม หักค่าใช้จ่ายแล้วจะเหลือ ตันละ พันนี่ก็ถือถือว่า ประมาณตันละพันเศษๆนี่ล่ะพี่น้องก็หักค่าใช้จ่ายแล้วเนาะก็ คันแม่นเฮ็ดมัน แห้งนี่ก็จะ สำหรับมันดิบ ตันหนึ่งเนี่ยครับเฮ็ดมันแห้งมันก็จะเหลืออยู่ประมาณ เกือบ ห้าหกร้อย โลนี่ล่ะประมาณนี้ล่ะเนาะ แต่ว่าก็ต้องใช้เวลาในจักหน่อยพี่น้อง ขณะนี้ก็ เต็มรถแล้วพี่น้องพร้อมที่ออกเดินทางเลยเนาะ หนักแห้งอยู่พี่น้องหนักเติบอยู่รถเต็มรถนี่สามตันกว่าๆเนาะ สำหรับรถคันบ่เสริมแหนบนี่ไปบ่ได้นะ ก็เสริมแหนบจักหน่อยเพราะเอารถบรรทุกเนาะ รถบ้านๆเฮาก็เอาประมาณนี้ล่ะพี่น้องอืม อ่ามาแก่มันขนมัน อืม เป็นรถรับจ้างนี่ล่ะเพิ่นมารับจ้างขนมันให้เนาะแก่มันไปขาย อ่าทุกสิ่งทุกอย่างก็ใช้เงินเบิดพี่น้องเอ้ย ก็สิเหลือก็เหลือค่าใช้จ่ายแล้วจังสิเป็นของเจ้าของให้เนาะ
สุกมาสุกมาสุก
ก็พอได้ค่าน้ำค่ากาแฟนี่ล่ะพี่น้องก็บ่ได้หลายหยังดอกเนาะหนักแฮงหลาย สามตันกว่าๆพี่น้องบรรทุกไปนี่ อืมจนได้สุกเนาะจนใช้คนสุกออกจากไร่จากไร่นี่เพราะว่ามัน ทางมันบ่แจบมันก็เป็นหลุมเป็นหยังก็ เอารถก็ หนักแฮงเนาะ บืนไปซะกันแต่ว่าคันคันไปทางใหญ่ซะแท้ก็บ่เป็นหยังเนาะเพราะว่า ในไร่เฮามันเป็นทางบ่แดงมันก็เลยไปยากแหน่จักหน่อย อืมอ่าสำหรับ คันนี้ก็ออก
โอ้หนักเต๋อ
จากไร่แหละพี่น้อง อ่าบ่ไหวก็เอาคนซุกไปซะก่อน ซุกพอให้วิดให้เขตไร่นี่เพราะว่า
สุกสุกสุก
ดินมันน่วมมันเป็นหลุมเนาะรถบ่มี มันบ่มีกำลังสิแล่นเพราะว่ามันมันบ่มีจังหวะแล่นเนาะก็ใช้คน ซุกไปซะก่อน อืม อ่า อ่าก็บรรยากาศการเฮ็ดไร่มันของไอ้ พี่น้องอีสานบ้านเราก็จะประมาณนี้ล่ะพี่น้อง
ยังขับรถเป็นก่อน
อ่าแล้วพร้อมแล้วสิเอา แปลงเป็น ทรัพย์สินเนาะ คันต่อมาก็มาท่าอีก มื้อนี้มีสองคันมารับ มารับจอบรับงานเนาะรับจ้าง เพราะว่า เอ่อตก มื้อหนึ่งก็ประมาณห้าหกเที่ยวนี่ล่ะพี่น้อง สำหรับคนงานเราก็ ไปเรื่อยๆขนขึ้นไปเรื่อยผู้เอาขึ้นก็ขึ้นไปผู้ไปไปขายก็ขายไปเนาะ แต่ว่าก็บ่ไกลปานใดดอกกับลานมันเพิ่น สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้แค่นี้พี่น้องคลิปหน้าพุ่นล่ะพ้อกันใหม่สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดี